บอสบิ๊กผ่าน ตม.เกาหลีแล้ว แต่โกกิอุ้ยอ้ายยังอยู่ในห้องดำ 1 ชั่วโมงแล้ว ออกมาเด้อ อ้ายใจสิขาดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมีเล่าวข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังคือเก่านะคะเนาะล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุ้ยอ้ายและก็น้องโกกิค่ะ บินลัดฟ้าจากเมืองไทย ไปเที่ยวเกาหลีค่ะ แต่ว่าก่อนสิได้ไปเที่ยวเกาหลี ก่อนสิได้ไปเหยียบประเทศเพิ่นพี่น้อง มาเบิงว่าทางบอสบิ๊กโกกิ อุ้ยอ้ายจะผ่านตม.ไหมนะคะ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ลงนะคะ ที่ Facebook ส่วนตัว ทิติวุฒิวารุณพี่น้อง เพิ่นโพสต์เพิ่นบอกว่า บอสบิ๊กผ่านตม.เกาหลีแล้ว แต่โกกิอุ้ยอ้าย1 ชั่วโมงแล้วยังอยู่ในห้องดำ ออกมาเด้ออ้ายใจสิขาดแล้วว่าซ่านพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นมาฟังกันค่ะ ซึ่งบอสบิ๊กของเราได้โพสต์เฟซแบบนี้นะคะ เพิ่นก็บอกว่าบอสบิ๊กน่ะผ่านตม.แล้วนะ ผ่านตม.เกาหลีออกมาแล้ว ตอนนี้รอโกกิและอุ้ยอ้ายนะคะทุกคน ซึ่งพอ FC ได้ฟังอย่างนี้แล้ว ทุกคนก็บอกว่า ค่อยน้ำตาไหลแล้วเห็นบอสคิ้วขมวดสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีเนาะเกาหลีแล้วแต่ดวงจริงๆค่ะ ตอนเราไปเขาไม่ถามอะไรเลย ผ่านฉลุย แต่เพื่อนที่ไปด้วยกัน ติดเข้าห้องเย็นค่ะ รอเพื่อนชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันค่ะ ยังเคยติดที่ห้องดำนานเกือบชั่วโมงค่ะ สัมภาษณ์เสร็จ รอเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นนะคะ กว่าจะได้ออกมา แต่ก็ไม่คิดจะไปที่นี่อีกว่าสันค่ะ ขอให้น้องโกกิอุ้ยอ้ายผ่านนะคะ แล้ววันนี้ทุกคนเราจะมีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้เดินทางมาต่างประเทศพี่น้อง มากับน้องโกกีแล้วก็เลขาอุ้ยอ้ายนะฮะ มื้อนี้สิมารีวิวตอม่อที่โหดที่สุดในโลกตอมอที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในโลกใบนี้นะครับ พี่น้องว่าสองคนนี้ มิสเตอร์สองคนนี้จะผ่านเข้ารอบ ประเทศ
เขาจะโหวตไหมนี่
ประเทศไหมพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ไสอยู่ประเทศเกาหลีครับพี่น้อง เรามาเกาหลีรอบนี้บอกแล้วว่าเกาหลีนี่คือ ดังมากเรื่องตมคือมากับดวง ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่บางทีถ้าไม่ถูกธาตุเขาเขาไม่ให้คุณเข้า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้โกกีผู้บ้านฟินแลนด์แล้วอุ้ยอ้าย จะเข้าใครจะเข้าชิงชนะเลิศแบบยังไงอะไรยังไง
ใครจะโดนรวบ
ใครจะโดนรวบรอบติดตามพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ขึ้นชื่อเลยเกาหลีเนี่ยคือในเอเชียคืออันดับหนึ่งในเรื่องของการที่แบบไล่กลับบ้านบ่อยมากนะครับต่อให้คุณมีบางคนมี business มีเงินเป็นเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้ ถ้าเขาพิจารณาว่ามันไม่แบบว่า มันแบบว่าบ่ได้เองสินะพี่น้อง แต่ว่าบรัวเขาเปลี่ยนกฎใหม่ไปนะครับพี่น้องเรามารอดูกันว่าเราจะผ่านเข้าประเทศเขาได้หรือไม่ เพราะเรามากัน3คนทริปนี้มา3คน
อย่าให้กลับเถอะเด้อนั่งรถหาส
แต่ส่วนตัวน่ะผมมาเกาหลีเนี่ยอันนี้คือครั้งที่4แล้ว มาเยือนครั้งที่4แล้ว อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ก็ครั้งแรก
แรกแบบแรกมากๆแรกมากๆ
แรกจริงๆแรกแย้มเลย
แรกจริงๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนสองคนนี้เพราะว่าเราไม่เท่าไหร่เราคือปั๊มสแตมเข้ามาแล้วไง
ทำไมนี่ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เขาก่อนเด้อเขาก่อนเด้อจ้า
นี่ไม่ตื่นเต้นเลย
แล้วนี่ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะ
โอ้ ก็ไม่ตื่นเต
ไม่ตื่น้เต้น
โอเค
นก็ชิว
แล้ว ก็เรามาเที่ยวมาค่ะเราไม่ได้มาทำงานอย่างว่า
ๆใช่ ถามแล้วก็ตอบตามความจริง
เอ้า แล้วนี่ไหนว่าจะไปเก็บพริก
ก็นี่แหละ
ตอนแรก
ฉัน
ไม่ตอนแรกไม่ยังอุ้ยเฮงใส่ชุดดำคุ้มกระดุมแบบพี่จังแบบ
อุตส่าห์ โมแมนฉันอุตส่าห์ดิวสวยแบบพี่ไปให้แหม่เก็บผักกาดอะไรอย่างงี้แหม่มันได้เงินดีก็อยู่โตเกียวบ่ได้อุ้ยอาย
งดก่อน
บ่มีบ่ได้ไล่สวยบ่มือขึ้นเด้
งดก่อนค่ะ
ฮอดแล้วพี่น้องมองเก้ามองเดิมมองเจ้าประจำผู้ใดเคยมากกับสิมองนี่เป็นมองที่ว่าเสียวที่สุดนะจ๊ะ ตอนนี้บอสบิ๊กผ่านตม.เข้ามาแล้วนะครับเหลืออุ้ยอ้ายกับ โกกีเบอรี่นะครับยังมีซีรีอยู่ <laughs> บอสบิ๊กผ่านไปแล้วเหลือโกกีกับอุ้ยอ้ายยังมีซีรีอยู่ ทำไมนานจังอ่ะ คือด่วนแท้สู ดอกมาบ่ล่ะ บอสบิ๊กเข้าไปต่อคิวปุ๊บเข้าพร้อมกันอ่ะบอสบิ๊กผ่านเลย สแกนนิ้วมือผ่านเลยแต่ว่า อุ้ยอ้ายโกกียังมีซีรีอยู่ อุ้ยอ้ายโกกีมีซีรีอยู่เอาสู่พยานแท้ คือด่วนแท้ เอา อุ้ยอ้าย อุ้ยอ้ายติดต่อมอพี่น้องตายแล้วอุ้ยอ้ายติดต่อมอชิต ตอนนี้พี่น้อง ซีเรียสแห้ง ติดต่อมอทั้งโกกีทั้งอุ้ยอ้ายเรียกเข้าห้องดำแล้วจ้าโอ้ยประสานงานแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็น มองเก็บกระเป๋ามองรับกระเป๋าพี่น้อง ที่รับกระเป๋านะครับแต่ว่าตอนนี้ยังรออุ้ยอ้ายกับโกกีอยู่เลยเพราะว่าเหมือนเขาเรียกนานไปแล้วจะครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ โอ้ยใจบดีหายพี่น้อง อย่าว่าเด้อข่อยสิ ได้เที่ยวผู้เดียวบ่ได้เด้อุตส่าห์มา3คนเขาได้คนเดียวแหม คือพาสปอร์ตบอสบิ๊กมันปั๊มมาหลายประเทศแล้วไงไปทั่วประเทศไปญี่ปุ่นมาประวัติที่นี่ก็มาแล้วไงเคยมาหลายครั้งแล้วไง ว่าอะไรก่อนนะ
มันไม่ถามอะไรหนูเลยไม่มันไม่ถามอะไรเลยเพราะมันรู้ว่า
ออกมาแล้ว
คือ
หนูตอบได้มันก็เลยไปเล็งถามแต่พี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยตอบอะไรได้ยังมาพี่อุ้ย
ซาเด
ไม่
พี่อุ้ย
คือแบบคือเบอร์เราหูกับบ้านในเศร้าอือคือแบบถามถามถาม
ฉันก็เลยกระซิบอยู่ข้างหลังว่าฉันเลยกระซิบอยู่ข้างหลังว่ากูว่ากลับกูว่ากลับอยู่ใส่กูมาเสร็จละ
เออ
ใบจองใบจองไม่ใช่นี่กับโอ๊ยหูดับนั่งหูดับนั่งตื่นเต้น
ผ่านแล้ว ไม่หูดับเราก็แบบว่า
ไม่ถ้าเกิดเธออยู่คนเดียวเธออาจจะช็อตเธออาจจะช็อตไปแล้ว
ช็
ใช่
เนี่ย
อตอยู่
คือ
อีกรุ๊ป
ช็อตไม่
เหมือนเขารู้ว่าใครใครพูดเก่งอะเขาจะไม่คุยด้วยเลย
เขาจะบอกนะ
เพราะว่าเราอะแบบเชิดแบบมั่นแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราเลย
เราบอกม่านเรามาเที่ยวค่ะม่านเชิด
ก็ไม่ยอมมานอนใส่กับเปิดเฟซบุ๊กเขาเบิง
เปิดเฟซจะบอกโชว์เฟซจะ
เป
เปิด
บอก
ิด
เขาถามว่า
ก็นี่ไงฉันก็โพสต์ว่าฉันมาเที่ยวจริงๆอะไรอย่างนี้
ไหนไหนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เลยเปิดให้เขาเบิงเขาเลยโอเคเขายื่นโทรศัพท์ให้ แล้ว
อ๋อเขาเป็น influ ก็เลยรอด
ใช
อินฟูท่านหนึ่งรอดแล้
ใช่นี่ไง
่
ว
เราก็เปิดตรงนี้ให้เขาดูว่านี่ไงเห็นดูผู้ติดตามฉันสิแล้วดูฉันโพสต์สิฉันโพสต์ขนาดนี้ฉันจะมา
ใช่
สุดยอด FC ต่างแดนน่ารักมากๆค่ะ
ถ่ายทำงานอย่างว่าได้ยังไงสิ จบแต่ว่าเขาก็น่ารักอยู่นะเขาแค่แบบ
เลิศ
ถ้าผ่านรอบนี้คือรอบหน้าไม่เป็นไรแล้ว
แต่รู้ไหมว่าในตัว10หมายเลขก็คือมีแต่พาสปอร์ตไทยหมดเลย
มันไม่มีคนนำไปอยู่ในเมื่อกี้นี่สองคน
เขา
ใช่
โหวตแต่คนไทยอ่ะ
คือคนไทยก็คือเข้าหมดเลย
เขาอาจจะแบบว่าอยากถามเฉยๆอาจจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงสาเหตุที่รีวิวไงวันนี้รีวิวตมที่หัวเสือโลก
แต่
รีวิว
แต่ก็ผ่านแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเตรียมทุกอย่างมาโอเคแล้วเราไม่ตื่นเต้นมันก็ได้นะ
ใช่ คือต้องเตรียมตัวดีมาก
แต่อย่าแบบอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนก
ไม่ ถ้าเรามาเที่ยวจริงๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ
คือที่เราปริ้นมาคือมีประโยชน์หมดเลยนะคือเขาดูหมดเลยคือเอาให้เขาดูหมดเลยก็
ใช่ไม่มีปัญหา
สมมันปิ่นอยู่ตัวกลับอยู่แต่ว่าชอนฟิวอ่ะบอก
ช็อตฟิว
อ๋ออะไรอะไรนะคะฟังพอดีฟังไม่ทันกูแล้วว่าบ่ต้องไปว่าเขาฟังบ่รู้เรื่องกันแล้วคิดในใจอะนะ
เบอร์อยู่เบอร์
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ I love Korea ฮะ
อันนั้นอันนั้นฉันบ่ แม่นบ่วะ แม่ฉันบ่ บ่ แม่น
I love Korea
เราสถานีเหรอ
ไม่รู้
อันนี้ไง
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่อุ้ยของเราไฟไหนดูดีๆ
ของเขาพูดอันนี้
ไม่ใช่8นะ
ของเรา KE 652ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่อันนี้
แม่นแล้ว
จะได้ไปเอากระเป๋ายังมองอื่นมาเนี่ย
เดี๋ยว ด่านแรกผ่านไปแล้วอย่างสนุกสนานพี่น้อง นี่นะใครมาเที่ยวนะเตรียมเอกสารมาให้ครบแล้วก็
ตื่นเต้นมาก ใช่
มั่นใจไว้ก่อนอย่าเสด็จเสดอเหมือน
สรุปนะคะทุกคน โกกิกับอุ้ยอ้ายผ่านตม.เรียบร้อยค่ะ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วโดดคิดหนักแล้วยังยานเราได้เที่ยวคนเดียวนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ทั้ง3คนเที่ยวให้สนุกนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ